สวัสดีค่ะมาแล้ววันนี้คลิปนี้ดีสุดๆค่ะครูสิตามาให้รหัสสวรรค์กับพวกเราหลายๆคนนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะพิมพ์แนะนําตัวนิดนึงนะคะวันนี้ครูเองจากคนที่ต้องบอกว่าจนมากๆเลยในอดีตนะคะจนจนนะคะกงเก่งในไม่มีจะใส่น้ําปลาไม่มีจะกินนะคะ เมื่อ3ปีที่แล้วชีวิตยังลำบากอยู่เลยค่ะเมื่อ3ปีที่แล้วนะคะยังอยู่ห้องเช่าหลังเล็กๆอยู่เลยค่ะวันนี้พาทีมงานไปเที่ยวนะคะมากกว่า20ประเทศนะคะทั่วโลกเลยนะคะวันนี้มีทุกอย่างที่ฝันนะคะทำทุกอย่างให้กับครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะนอนตายตาหลับเลยนะคะรวมถึงสร้างนะคะทีมงานนะคะให้เปลี่ยนแปลงชีวิตมากมายเลยนะคะสร้างคนให้มีรายได้หลักล้านนะคะโอ้โหถ้ารวม ทั้งประเทศน่าจะแบบเยอะมากเลยนะคะรวมถึงทีมงานต่างประเทศด้วยนะคะร้างคนให้มีรายได้หลักล้านเนี่ยนับไม่ท้วนเนาะครูนพึ่งเท่าไหร่เลยเยอะเท่าไหร่คนที่มีรายได้หลักล้านจากแม่เนี่ยโอ้นับไม่ท้วนจริงๆค่ะแม่เยอะมากนะคะครูเองไม่ได้เป็นผู้วิเศษครูเองไม่ได้เป็นเทวดานะครูเป็นคนธรรมดานะคะมีหนึ่งสมองสองมือเหมือนเราแต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือครูมีความคิดที่ที่ นอกจากเรารู้ทางระดับโลกโกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วนะคะนอกจากเรารู้ทางระดับโลกโกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วครูเองยังปรับประยุกนะคะให้ให้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลน,นั้นมามาใช้กับกฎที่เราเรียนมาในกฎของกฎธรรมชาติในเรื่องของธรรมชาติธรรมะหรือคําสอนของแต่ละาศาสนาครูเองเป็นคนชอบฟังทุกศาสนาเลยนะคะแต่ละาศาสนาสอน คล้ายๆกันนะคะว่าถุประสงค์ก็เพียงเพื่อทําให้มนุษย์ได้พบหนทางแห่งทุกแห่งการพ้นทุกนะคะแล้วทาให้มนุษย์ได้เจอหนทางแห่งความสุขได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมสัญญาณชัดไหมลูกแนะนําหน่อยค่ะอยู่ประเทศไหนจังหวัดอะไรกันนะคะคุณจิตาอยู่เชียงใหม่อากาศค่อนข้างดีมากนะคะตอนนี้รับโอโซนเต็มปอดเลยนะคะเสียงชัดไหมลูกชัดชัดไหม สวัสดีค่ะคุณฝนฝนสวัสดีคุณเบนจมาศคุณผงนภานะคะขอบคุณนะคะพยาพึ่งนะคะคุณน้ำพึ่งนะคะอดีตนักข่าวคนสวยนั่งอยู่ตรงนี้นะคะสวัสดีคุณนิวก้อยสวัสดีคุณพอลลี่จากฮอลแลนด์ค่ะสวัสดีคุณตุ้มติ้มหรอตุ้มติ้มตุ้มติ้มสวัสดีค่ะสวัสดีคุณย้งหรอคะคุณยงนะคะครูปุ้มนะคะคุณดอกไม้คุณปียนานคุณชมพูนุชครูหญิงนะคะคุณเรวดีนะคะครูบิวนะคะ สวัสดีโค้ดมะเหมี่ยวนะคะสวัสดีนะคะทุกคนเลยจากที่ไหนกันบ้างรายงานตัวนิดนึงสวัสดีคุณเสถียรคุณออรา่าด้วยนะคะวันนี้ครูมาให้รหัสสวรรค์เด็ดมากมเขาปิดเพลงไปแล้วเหรอใ,ให้เขาเปิดได้นะเอาล่ะจังเมื่อกี้คุณจิตาตอนกําลังจะไลฟ์เขายังมีเพลงอยู่เลยนะครูก็เลยไม่เปิดเพลงนะเอาล่ะเราอยากให้เขาเปิดให้ยว่าจะให้มันคอคอไปกําลังดีเลยนะ สวัสดีคุณรินาพัฒน์ด้วยลูกสวัสดีบอสคูแมลัยค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมันจะตัดก็สิลูกมันจะดูดเสียงมันเพิ่งเพลงนี้ไม่ได้เพลงนี้ไม่ได้เดี๋ยวหายไปอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโคดมาลีสวัสดีค่ะโคดหนึ่งสวัสดีโคดแป้งสวัสดีโคดเอสสวัสดีนะคะคุณสุชาดาคุณสุชาดาสวัสดีค่ะนะคะอ่สสวัสดีค่ะใครที่เรียนกับครูสิตาแล้วได้ผลลัพธ์พิมพ์บอกครูหน่อยกัมพูชากัมโบดียินดีต้อนรับค่ะสวัสดีพี่เอ็มเจด้วยนะคะ คุณกันนิกาคุณทองนภาบอสครูเก๋นะคะบอสครูแม่ลายบอกอยู่เชียงใหม่กับแม่ตอนนี้ค่ะน่ารักมากเมื่อกี้นะคะครูจิตาได้โคชชิ่งนะคะซูเปอร์วีไีของครูนะคะเกี่ยวกับราชสวรรค์นะคะแล้วก็คีย์สำคัญในการที่ทำให้เขาขยายนะคะธุรกิจรวมถึงการแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนไปได้มากเลยนะแล้วครูคิดว่ามันดีแล้วก็มีประโยชน์มากนะคะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันพวกเราด้วยนะคะ อยากจะแบ่งปันพวกเราบ้างนะคะที่นี่คือหนาวค่อนข้างหนาวนะคะอากาศดีเลยล่ะนะคะดีโอโซนชัดเจนมากนะคะอ่ะโอเคคุณเริ่มเลยเนาะเนาะเนาะไม่ต้องเต้นแล้วนะวันนี้เนะสวัสดีคุณขวัญฟ้าด้วยคุณนันทนะพัฒนะคะคุณแมมนะคะอ่ะสวัสดีทุกคนเลยเดี๋ยวคููเริ่มเลยนะคะอ่ะใครที่เป็นคนใหม่รายงานตัวนิดนึงนะคะ ใครที่เป็นคนใหม่รายงานตัวนิดเดงสวัสดีคุณดองรักนะบอสคุยยาภาด้วยคุณชนทิชาด้วยโอเคนะครูไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวครูจิตาเริ่มเลยนะคะครูเองอย่างที่บอกค่ะว่าครูไม่ได้ร่ํารวยมาก่อนค่ะแต่ครูเจอคำพิยุทธ์นะคะทางรัฐระดับโลกที่กดที่คนระดับโลกแต่ว่า วิถีระดับโลกแต่ครูเรียนรู้แล้วครูก็ลงมือทำมาเป็นทฤษฎีของครูสิตาค่ะออกมาแบ่งปันให้ผู้คนมากมายค่ะคนกัมพูชาคนลาวคนม้งนะคะคนไทยที่อยู่ต่างแดนคนไทยที่อยู่ในประเทศเราเปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างรวดเร็วค่ะจากหลายๆคนที่เรียกว่าจนแล้วอ่ะจะฆ่าตัวตายกันแล้วก็รอดชีวิตมาเยอะมากคนที่เจ็บที่ป่วยหายเจ็บหายป่วยจากการดูครูสิตาค่ะเพราะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ค่ะเมื่อเรานะคะมีอารมณ์ด้านดีมาก จนไม่มีอารมณ์ด้านลบชีวิตเราจะพิกเมื่อเรามีบวกในอารมณ์มากกว่าเรื่องลบนะคะชีวิตเราจะเปลี่ยนแบบปฏิหารนะคะหลายคนฟังครูพูดแค่นี้เก็ตเลยตื่นรู้เลย24ชั่วโมงที่คุณได้เจอกับครูชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงตลอดการค่ะ ครูเองเปลีป่ยนแปลงชีวิตจากการเปลี่ยนอารมณ์ภายใน24ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ24ชั่วโมงที่ครูได้เปลี่ยนอารมณ์จากคนที่ร้องไห้จากฆ่าตัวตายจากคนที่หมดสิ้นหนทางแล้วจากคนที่มองไม่เห็นแสงสว่างอะไรเลยจนจะฆ่าตัวตายแล้วอะค่ะจะฆ่าลูกตัวเองแล้วก็ฆ่าตัวเองตายตามเพราะว่าด้วยปัญหานี้กดดันโดนขู่ฆ่าข่มขืนทุกๆอย่างครูไม่เคยบอกครอบครัวไม่เคยบอกแฟนไม่เคยบอกใครแบกทุกอย่างไว้ด้วยตัวเราเองค่ะ จนถึงวันที่เราจะตัดสินใจคิดสั้นค่ะนั่นคือจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตครูในอดีตค่ะและเมื่อครูได้ตื่นรู้อีกครั้งนะคะกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดก่อนหน้านี้ครูแค่รู้จักแต่ครูไม่รู้จริงนะ,ะภาพยนตร์เด e Secret ที่ถูกแปลมากกว่า130ภาษาทั่วโลกคลิปนิวลอเคยดูค่ะนะคะเคยอ่านหนังสือระดับโลกมาเยอะค่ะแต่ยังไม่ตื่นรู้ว่าเราต้องจัดการอย่างไรให้อนาคตเราเปลี่ยนจริงๆเราต้องจัดการอย่างไรให้อนาคตเราเปลี่ยนจริงๆนะคะจน ได้มาตื่นรู้อีกครั้งจากการลงมือทำค่ะ ครูเปลี่ยนองศาความคิดด้วยการเปลี่ยนอารมณ์แค่นั้นเองค่ะเมื่อเราเปลี่ยนอารมณ์ผลลัพธ์เราเปลี่ยนภายใน24ชั่วโมงจากคนที่เศร้าจุดเก็บข่าตัวตายครูสะด,ดิ้งตัวเองขึ้นมาเบิกบานและมีความสุขต้องพูดแบบนี้เลยสะด,ดิ้งตัวเองขึ้นมาเบิกบานแล้วก็มีความสุขค่ะจนครูสามารถพลิกชีวิตได้ภายใน1วันนะคะ24ชั่วโมงนะคะสร้างกําไร10,000บาทบางคนอาจจะมองว่า1 0,000บาทมันน้อยจังเลยแต่10,000บาทสาหรับคนที่เหลือเงินติดตัว20บาทก็เยอะมากๆานะคะเปลี่ยนอารมณ์มา ะะไม่ใช่แค่คําพูดบวกแต่อารมณ์บวกด้วยครูอาจจะไม่ใช่คนพูดเพราะที่หนูว่าไงคะลูกอะ,อ,จจะลอะไรอย่างนี้ครูอาจจะแล้วแต่บึงเรื่องของมึงอะไรอย่างนี้นึกออกมาแต่จิตตั้งต้นเราเรารู้ว่าจิตตั้งต้นที่เราปล่อยไปเพื่อให้หรือเพื่อทาร้ายคนนึกออกปะทุกอย่างที่ครูทําค่ะมันบวกมันบวกแล้วก็มันบวกค่ะครูไม่เคยแข่งขันกับใครใครอยากจะบอกว่าครูยังไงครูไม่เคยจะไปแก้ตัวกับเขานะคะครูไม่ได้คิดว่าครูต้องไปเตะปากหมาทุกตัวหรือครูต้องไปแก้ข่าวอะไรค่ะ ทุกอย่างมันชัดเจนในผลลัพธ์นั่นคือสิ่งที่ครูเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองค่ะอันนี้ครูเล่าคร่าวๆสาหรับใครเป็นคนใหม่นะแต่ครูจะเข้าเรื่องเลยวันนี้ครูมาให้สําหรับคนที่ติดตามครูมาค่ะแล้วอยากได้คีย์ทองคาวันนี้ครูมาให้เกี่ยวกับรหัสสวรรค์ค่ะเมื่อวานครูวีคลิปพิเศษออกมาใครยังไม่ได้ดูไปเซฟคลิปนี้เลยนะคะคลิปรหัสจักรวาล ขอพิมพ์คอมเมนต์นิดนึงสำหรับใครที่ได้เรียนเมื่อวานแล้ววันนี้ได้รับข่าวดีจากการทำรหัสจักรวาลครูสิตาพิมพหน่อยขออ่านนิดนึงก่อนจะเข้ารหัสสวรรค์เพราะมันเป็นเนื้อหาเชื่อมต่อกันด้วยนะคะเมื่อวานใครที่ได้ทำนะคะรหัสจักรวาลแล้วก็ตอนเช้าหนูก็ทำต่อแล้วสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นพิมพ์บอกครูหน่อยค่ะอมืมพิมบอกครูหน่อยค่ะอย่าย่อท้อกับเรื่องดี จงพากเพียรจงลงมือทำจงไปต่อจงเชื่อมั่นจงวางใจจงเหลือเฟือในด้านดีอยู่เช่นนั้นนะคะสะดิ้งตัวเองขึ้นมาเบิกบานสะดิ้งตัวเองขึ้นมามีความสุขสะดิ้งตัวเองขึ้นมาอยู่บนอารมณ์เทพนะคะไม่มีเทพองค์ใดหน้านิ้วคิ้วขมวดเหมือนอยู่ในนรกโลก,กันนะคะเราเองถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยโลกนี้มันเหลือเฟืออากาศทุกคนก็สูดอากาศเอาออกซิเจนเอา สิ่งดีๆเข้าร่างกายไปพร้อมกันอากาศมันไม่เห็นหมดโลกเลยน้ําเราก็กินวันละหลายขวดทําไมน้ํามันไม่หมดโลกวะเออเห็นว่าพราะมันเหลือเฟือไงดังนั้นเนี่ยแม้แต่ทรัพย์สินเงินทองทรัพย์ในดินสิ่ดน้ําเราคู่ควรเพียงแต่เราไขกุญแจผิดเราเอาอารมณ์ด้านลบไปไขกุญแจมหาสมบัติมันไขไม่ได้หรอกคะ่ะคุณจะไขสมบัติสวรรค์คุณต้องใช้รหัสสวรรค์ไปไขคะ่ะเดี๋ยวครูจะบอกนะคะมีคนบอกว่าได้รับข่าวดีคะ่ะครูขาหนูได้ข่าวดีจริงๆคะ่ะนะสุดยอดรหัสจักรวาลเลยคะ่ะ สร่างตัวเองขึ้นมาสร้างอารมณ์เทพออเดอร์เข้าจริงๆค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นสุดยอดถ้าคุณทํารหัสนะจักรวาลที่ครูบอกเมื่อวานสิ่งที่คุณจะต้องได้รับคือความตื่นเต้นคุณต้องตื่นเต้นเพราะการตื่นเต้นจะเป็นการกระตุ้นนะคะกระตุ้นโอ้โหพัคังสวรรค์นะคะให้เข้ามาหาเราเยอะขึ้นถ้าเราตื่นเต้นด้านดีสิ่งดีๆจะกระโดดเข้าหาเราถ้าเราตื่นเต้นด้านดีสิ่งดีๆจะกระโดดเข้าหาเราแต่ถ้าเราตื่นเต้นด้าน ที่มันไม่ดีสิ่งไม่ดีจะก,กระโจนเข้าหาเราเช่นการเช่นตื่นเต้นว่ากูจะสอบตกไหมเอออันเนี้ยสอบตกตื่นเต้นว่าชีวิตกูจะรอดไหมเจ้านี่จะทาอะไรกูไหมุณจะไม่รอดโอเคนะต้องตื่นเต้นดน้นดีนะคะครูบิวบอกว่าได้ทีมงานจากอินเดียค่ะแม่จะเอาน้ําหอม500ขวดสุดยอดค่ะได้กําไรไปซื้อทองให้ตัวเองสองวงค่ะแม่พอทํารหัสจัก,กรวาลสุดยอดมากนะ,ะตั้งแต่เรียนกับครูมีข่าวดีตลอดเลยค่ะเยี่ยมมากเนะคยครูวินะคะทำรหัสสวรรค์ต่อ ทำรหัสสว่วนต่อแล้วลูกค้าตัดสินใจใจ่ายเงินซื้อสินค้าทันทีครับเยี่ยมมากโลกนะโลกนี้เหลือ,อเฟือขาตื่นเต้นคะ่ะได้ข่าวดีมีออเดอร์คะ่ะคุณลินยาพัฒน์บอกสุดยอดมากคะ่ะนะเออนะขอดูหน่อยว่าเมื่อวานใครที่ทํารหัสจกักรวาลกับคุูสิตาแล้วคุณได้รับข่าวดีเรื่องราวดีๆภายใน24ชั่วโมงนี้บ้างวันนี้ออเดอร์เข้าจริงๆคะ่ะแม่ลูกค้ามาแต่ไหนไม่รู้ตื่นเต้นมากเลยเยี่ยมโลกนะอ่ะไหนนะอยู่ๆเมื่อเช้าได้รับเงินคืน จากเพื่อนที่ยืมไปนานแล้วค่ะเออถือว่าเป็นข่าวดีมากค่ะนะะตื่นเต้นน่าดีสีดีจะเข้ามาหาค่ะเจอเลขจักรวาลตลอดการเดินทางค่ะอธิษฐานให้ได้สิ่งที่ต้องการได้จริงๆค่ะโอ้โหเยสมีข่าวดีทั้งวันเลยค่ะเรียนค่ะเมื่อวานและทําทันทีค่ะวันนี้เกิดเรื่องดีมีทีมงานค่ะ สุดยอดเวลาเรามีทีมงานเดี๋ยวครูจะให้รหัสสวรรค์ต่อสาหรับใครที่ได้รับข่าวดีแล้วใครที่รับเรื่องราวดีๆต้องเป็นนักสังเกตด้านดีๆนะคะแม้อยู่ดีๆเรานั่งอยู่มีคนซื้อของฝากมาให้แม้อยู่ดีเรานั่งอยู่มีคนมาบริการพิเศษเราแม้อยู่ดีเราไปที่จอดรถจากที่จอดรถแม่งหาย,ายากมากที่เราได้ที่จอดรถพิเศษนั่นคือข่าวดีค่ะ แม้เรื่องเล็กๆที่จักรวาลส่งให้คุณต้องทราบซึ้งใจคะ่ะแม้สิ่งดีๆเล็กๆที่เกิดขึ้นกับคุณคุณต้องทราบซึ้งใจคะ่ะต้นกล้าเล็กๆแห่งของขวัญจะกลายเป็นของขวัญชิ้นใหญ่คะ่ะเมื่อคุณรู้จักทราบซึ้งขอบคุณคุณต้องทราบซึ้งขอบคุณกับเหตุการณ์สถานการณ์ด้านดีแม้เพียงเรื่องเล็กๆเจอเงินหนึ่งบาทคุณยังต้องโคตรทราบซึ้งใจเลยว่าคุณคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน คุณจะใช้รหัสสวรรค์ต่อได้เมื่อคุณทราบซึงก่อนคีย์สาคัญคือความทราบซึงขอบคุณคีย์สาคัญคือการทราบซึงขอบคุณเมื่อได้มาแม้เพียงเล็กน้อยค่ะวันนี้คุณนึกถึงของขวัญเล็กๆสมมตินี่คือมเมล็ดพันธุ์ของขวัญเล็กๆที่คุณใส่ลงไปในดินค่ะ,มะเมล็ดพันธุ์ของขวัญจะแตกหน่อออกผลไม่ได้ขาดซึ่งความทราบซึงขอบคุณค่ะ ของขวัญเล็กๆจะกลายเป็นของขวัญใหญ่ๆเมื่อคุณลดน้ำผวนดินด้วยความซาบซึ้งขอบคุณในทุกๆวันใน every day and every time ค่ะตลอดเวลาค่ะมีสติเมื่อไหร่ขอบคุณซาบซึ้งขูตื่นเต้จ,จังเลยอุ้ยขอบคุณนะเรื่องราดีๆกำลังเกิดขึ้นอุ้ยลูกค้าซื้อตั้งหนึ่งชิ้นนะ่ยรู้เลยเดี๋ยวจะบอกต่อค่ะเดี๋ยวจะบอกรหัสสวรรค์ต่อแต่คุณต้องซาบซึ้งดีใจค่ะ นะซาบซึ้งขอบคุณดีใจหลังจากซาบซึ้งขอบคุณดีใจสิ่งที่คุณจะต้องทําค่ะตื่นเต้นเฉลิมฉลองต่อค่ะคุณจะใช้รหัสสวรรค์ไม่ได้ค่ะถ้าคุณได้แล้วพอแล้วเนาะหรือปงสังขารใครที่นั่งสมาธิในตอนเช้าแล้วไม่ละลิล,ลีคุณสังเกตดูยอดไม่ค่อยมาใจคุณสุขแต่ยอดไม่ยอดไม่ทะลุมันขาดพลังงานมันขาดเชื้อเพลิงค่ะมันขาดเชื้อเพลิงค่ะ อืมมันขัดเชื้อเพลิงค่ะคุณต้องระลิกระลีด้วยระลิกระลีเบิกบานด้วยเมื่อคุณระลิกระลีเบิกบานคือการกระตุ้นค่ะ ระตุต้นเชื้อเพลิงค่ะคุณกําลังลดน้าพรวนดินของขัญหรือสิ่งต่างๆสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณตื่นเต้นตื่นเต้นบอกตื่นเต้นบอกบานค่ะคือการชาร์จพลังงานมาเร็วทําไมคนที่รู้จักครูสิตาชีวิตพลิกเร็วทําไมใครที่เจอครูสิตาเจอปฏิหารภายใน1วัน3วัน7วันรวดเร็วภายใน24ชั่วโมงก็เจอข่าวดีกันแล้วเพราะครูสอนจากสิ่งที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงครูคือตำนานที่ยังไม่ตายครูคือคนที่ประสบความสำเร็จเร็วที่สุดในโลกมันนามันหนกมันสะโพกมันเอวบอกพวกเราทุกกคคคคนนฟรรรี่ะะเเพาาูองจจติด สล้านคะ่ะเจ็ดเดือนนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านคะ่ะโดยไม่ได้ไม่มีใครช่วยเลยมีกฎจักรวาลอย่างเดียวที่สนับสนุนครูไม่เคยไฟ์สดกับคนที่มีชื่อเสียงคนใดเลยคะ่ะเกิดจากผลลัพธ์ตัวเองล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องให้ครูบอาใจาคนไหนมาอุ้มเราคะ่ะเราสร้างตัวเองล้วนๆคะ่ะคุณต้องเบิกบานดีใจเฉลิมฉลองมันคือคีย์ที่คุณจะใช้รหัสสวรรค์ได้ เมื่อคุณนะคะเบิกบานดีใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเช่นคุณได้ที่จอด้นครูกําลังให้คีย์ต่อแล้วนะรหัสสวรรค์นะคะเมื่อคุณสมมตินะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเล็กเกน้อยๆหรือเรื่องใหญ่เรื่องดีๆใหญ่ๆคุณต้องซาบซึง้งขอบคุณทั้งหมดคุณต้องเบิกบานตื่นเต้นหลังจาก ต้องสั่งงานต่อค่ะสั่งงานต่อค่ะสั่งงานจักรวาลต่อจักรวาลไม่มีวันหยุดนะคะจักรวาลทํางานตลอดเวลาจนกว่าคุณจะตายเขาทําเพื่อคุณตลอดเวลาจนกว่าคุณจะตายจักรวาลไม่มีวันหยุดเขาทํางาน <Palmer> เพื่อคุณตลอดเวลาจนวันตายทั้งจักรวาลในตัวคุณ และจักราวาลภายนอกเขาทํางานเพื่อคุณตลอดเวลาไม่มีวันตายรับออเดอร์ตลอดเวลาไม่มีวันหยุดทํางานเพื่อคุณตลอดเวลาไม่มีวันตายนะรับออเดอร์ตลอดเวลาไม่มีวันหยุดเขาจะหยุดเมื่อคุณตายค่ะโอเคปะคุณมียักษ์จินนี่ที่จะคอยบริการคุณตลอด24ชั่วโมงค่ะแต่สิ่งที่คุณจะต้องให้รหัสเขา อันนี้สําคัญแล้วนะคะรหัสสวรรค์น,นี้คุณจะต้องให้คําสั่งด้านดีกับเขาเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณต้องการรหัสสวรรค์คุณต้องป้อนคำสั่งทันทีเช่นคุณเจอที่จอดรถหนึ่งหนึ่งที่ที่ปกติไปคุณไม่เคยได้ที่จอดรถเลยแต่เมื่อคุณนะคะได้รู้จักคุณครูสิตามันง่ายไปหมดแค่คุณคิดมันก็ได้แล้วคุณต้องรู้สึกทันทีเลยค่ะซาบซึ้งขอบคุณเบิกบานตื่นเต้นเสร็จแล้วคุณก็ต้องใช้ขี่ต่อพอคุณกําลังถอยจอดรถคุณโปรแกรมต่อทันทีโอ้โหขนาดที่จอดรถยังเสร็จได้คอยดูนะเดี๋ยวจะมีของขวัญชิ้นใหญ่เกิดขึ้นกับฉันแน่นอนคอยดูนะเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวค่อยดูนะแสดงว่าเดือนเนี้ยฉันจะได้บ้านแน่นอนอะไรก็ตามที่คุณสั่งอย่าลืมนะคะก่อนจะสั่งต้องทราบซึ้งขอบคุณต้องเบิกบานตื่นเต้นแล้วจึงออเดอร์ไม่มีออเดอร์ด้วยจิตแห่งความทุกข์อันนี้ไม่ได้เปิดประตูสวรรค์นูกเปิดประตูนรกนะคะเปิดประตูสวรรค์ใช้รหัสสวรรค์ต้องจูนอารมณ์ให้เป็นอารมณ์เทพอารมณ์เทพจะดึงดูดง่ายนะคะแต่สิ่งที่เราจะโปรแกรมในการสั่งออเดอร์นั้นอารมณ์เราต้องสปืดสปาด เข้าใจสัมปือสปาร์ตไหมสัมปือสปาร์ตคือรวดเร็วเบิกบานตื่นเต้นกระตุ้นหูโอ้ยอรู้เลยไี้เรื่งอย่างนี้นึกออ,อ,ออกปะเออทันไหมคุณออเดอร์ไปค่ะจักวาลทำงานตลอดเรื่องอะไรก็ได้ค่ะและพอคุณเจอเหรียญหนึ่งบาทอีกโอ้ยสุดยอดฉันคือแม่เหล็กดึงดูดคนตายแล้วแต่แลวตั้วแสดงว่าภายในเดือนนี้ฉันจะได้เงินเก็บสิบล้านบาท คุณไปต่อค่ะขอบคุณนะคะจักรวาลที่รักเมื่อคุณโปรแกรมเสร็จเมื่อคุณออเดอร์เสร็จให้คุณขอบคุณเหมือนคุณได้รับมาแล้วค่ะนี่คือคีย์ปิดค่ะเมื่อคุณขอบคุณเสร็จค่ะให้คุณปิดด้วยกันขอบคุณเหมือนได้รับมาแล้วค่ะขอบคุณเหมือนได้รับมาแล้วค่ะเสร็จแล้วคุณไปใช้รหัสจักรวาลต่อค่ะเฮ้ยเดือนนี้ถ้าฉันจะได้10ล้านจริงขอฉันเจอ1นึ่งหนึ่งนถ้าจะเจอได้10ล้านจริงขอฉันเจอ1นึ่งหนึ่งถ้าฉันจะมี10ล้านจริงขอฉันเจอ1นึ่งหนึ่งหน ถ้าฉันจะมี10ล้านจินขอยจอหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็เลข8 9แบบนี้นึกออกว่าใช้เชื่อมกันนะรหัสจักรวาลกับรหัสสวรรค์ใช้ด้วยกันคุูสิตาทำแบบนี้ในการสั่งออเดอร์ธุรกิจปังๆแห่ง,งๆคุูสิตาทำอย่างนี้ธุรกิจเจริญแห่งๆปังๆค่ะขยายไปร้0ย6 0ประเทศเดี๋ยวจะมีคนมาเซ็นสัญญาจากต่างประเทศเยอะมากค่ะทีมงานคุูสิตาที่ไม่ใช่คนไทยที่ไม่ใช่คน AEC เข้ามาเซ็นสัญญากันด้วยรวมถึงคน AEC เข้ามาเซ็นสัญญากันถาถมจากการที่ครูสั่งค่ะ ครูสั่งรหัสสวัสค์จักรกวาลเพราะครูรู้ว่าจักรวาลไม่เคยไม่เคยพักอยู่แล้วค่ะเขาทํางานตลอดเวลาและเขาจะพักเขาจะรู้สึกวิติสุขกับเราเมื่อเรานั่งสมาธิเมื่อเราขอบคุณเขาเขากินอาหารด้วยการขอบคุณเขากินอาหารด้วยความซาบซึ้งใจเขากินอาหารด้วยความสุขเขากินอาหารด้วยการที่เราสื่อสารกับเขาเช่นขอบคุณนะคะจักรวาลักมากเลยนั่นคือการพักผ่อนของเขาแล้วค่ะโอเคปะ แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆปงสังขารหรือเราเจอเรื่องราวดีๆแล้วเราไม่สั่งต่อนั่นหมายความว่าคุณให้จักรวาลพักร้อนไม่สั่งอะไรเลยได้ที่จอดเออก็ได้ก็ได้แล้วไงไปสั่งแล้วไงอีกไม่ได้เลย <laughs> ต้องสั่งออเดอร์ต่อนะคะแปลว่าหนูสั่งออเดอร์ได้ตลอดเลย <laughs> ใช่ไหมคะค่ะเดินวันตายคะ่ะ แต่คุณต้องอยู่ในคลื่นที่ครูบอกไงคุณต้องทําวิถีแบบที่ครูบอกทําถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจนะหนูยายตโปรแกรมเลยหนูไม่ทําได้แม,ม,ม้ได้ทบซึ่งก็ไม่ได้ก็คือมึงมึงไม่ได้ใช้ไงสอนไทยเป็นไทยเข้าใจง่ายที่สุดในโลกก็ครูสิตาน,นี่แหละทันไหมคะถ้าคุณอยากให้ตัวคุณกับจัก,กรวาลเป็นเนื้อเดียวกันคุณนั่งสมาธิเสร็จคุณต้องเบิกบานในตอนเช้าถ้าก่อนนอนไม่ต้องลุกขึ้นมาเต้นแล้วนั่งสมาธิเสร็จ ขอบคุณน้จักรวาลฉันได้รับของขวัญจากจักรวาลทุกชิ้นด้วยความซาบซึ้งใจฉันและจักรวาลเป็นเนื้อเดียวกันรักรักจักรวาลที่สุดเลยรักนะจิตใต้สำนึกของฉันรักนะตัวฉันเองขอบคุณมากนะที่เธอมีพลังมากมายเหลือเฟืออะไรก็พูดไปคุณจะใช้ทั้งรหัสจักรวาลและรหัสสวรรค์ไม่ได้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำร้ายตัวเองขยันร้องไห้ขยันเศร้าขยันเครียดขยันทุกขยันด้านผิดผิดขยันจังแล้วดีๆไม่ขยันโปรแกรมเอาเวลา เออบีเมื่อกี้มีใครถามคุณนะโคตรมดเราบอกว่าเออสมุดออเดอรจ์จนะักรวาลอะเราต้องเขียนทั้งวันไหมคะครกก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเวลาทั้งวันคุณทําอะไรอะถ้าคุณเอาเวลาทั้งวันไปดั้งเรื่องลบๆเป็นดูหนังน้ำเน่าไปดูข่าวลบๆไปดินทาชาวบ้านเอาเวลามาเขียนออเดอร์สั่งจกักรวาลดีกว่าสมุดจกักรวาลของครูสีตาก,ก็ดีมากนะคะใครที่ขาขายอยู่ทําธุรกิจอยู่ไปเขียนสมุดสั่งออเดอร์จักรวาลสิดีคูให้ฟรีคลิปฟรีฟรเออแต่ถ้าเราไม่ไม่ทำแล้วเราเอาเวลาไปเพรสเชอร์ด้านลบ,ลบๆมันเสียเวลา เข้าใจว่าเฮ้ยมันมันเสียเวลาชีวิตมากเลยนะกับคุณจักรวาลคอนเฟิร์มโอ้โหคอนเฟิร์มใหญ่เลยเออใช่ไหมเหมือนกันค่ะวันนี้บางคนเป็นแบบนี้ค่ะออเดอร์จักรวาลขอเจอหนึ่งพโอ้โหเสียเวลามากเลยสิ่งสำคัญมากเลยจักรวาลจะให้ของขวัญที่ใหญ่มากพอกับคนที่มีจิตของการให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะเช่นหนูลองนึกภาพสิถ้าวันนี้หนูแบ่งปันคำสอนของครูไปทั่วโลก สมมติครูดงรักอยู่ฝรั่งเศสครูดงรักวันนี้ออลูกศิษย์ครูสอนอยู่ที่ฝรั่งเศสครูดงรักถ่ายทอดคําสอนครูไปที่นู่นแล้วคนที่ฝรั่งเศสเปลี่ยนแปลงชีวิตเห็นไหมคุณสิริอยู่อยู่ไหนอังกฤษแบ่งปันที่อังกฤษคุณรัฐอิตาลีแบ่งปันอยู่ที่อิตาลีโหโลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนตอนนี้ค่ะครูกําลังเปิดรับขุนพลนะคะที่พร้อมจะสนับสนุนในเรื่องของการจักรวาลแล้วก็การทํางานให้กับ ผู้คนคะ่ะวันนี้ค่ะคุณเห็นไหมว่าบนโลกนี้มันมีอาชีพที่ที่ทํำยังไงคนก็มั่งคั่งไม่ได้กับอาชีพที่ทําให้คนมั่งคั่งได้ครูจิตาค่ะเปิดธุรกิจมา3ปีด้วยจิตของความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็สาบานบ่อยมากครูเองค่ะอธิษฐานจิตขอให้ครูเจอขุพนพลฟ้าของครูค่ะที่มาร่วมง,งานกับครูด้วยใจที่เฮ้ยเรารวยเพื่อช่วยคนอะ่ะเรารวยแล้วเราก็ แบ่งปันผลลั์ไม่ใช่แบ่งเงินให้คนแต่หมายเขาว่าเราแบ่งวิธีคิดว่าเราคิดยังไงเราถึงรวยใช้เทคนิคที่ครูสิตาสอนออกไปช่วยคนด้วยกันมายืนเป็นขุนพลฟ้าด้วยกันบางแต่มันคนละที่กันถ้าเรารู้ว่าถ้าเรารับใช้จักรวาลจักรวาลจะส่งของขวัญที่มีค่ามาให้เราและมันมากมายมหาศาลเหลือเกินครูได้สิ่งที่ครูไม่คาดฝันจากการโปรแกรมรหัสสวรรค์แบบนี้เช่น คอยดูนะยอดเท่านี้ยอดเท่านั้นคือพูดบบมั่วๆคือ <c ười> มันว่างไงมันว่าง <c ười> อ่ะล่าเริงเบิกบานขอบคุณทรัพย์ซึ้งแล้วจักรวาลก็ให้เราอ่ะจากการที่เราใส่รหัสมันอ่ะนี่ออกไหมอืมเ <c ười> ชื่อครูค่ะบนโลกเนี้ยครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนเป็นขุนพลที่ฟ้าส่งมานะ <c ười> วันนี้หนูลองคิดสิคะว่าถ้าหนู ได้รับภารกิจจากสวรรค์ให้ลงมาช่วยคนแต่หนูต้องเหนื่อยหน่อยนะแต่หนูต้องขยันมากกว่าคนอื่นนะหนูต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองหน่อยนะคนที่มีเป็นขุนพลฟ้าทุกคนค่ะหนูจะยินดีรับหนูจะยินดีเรียนรู้มากกว่าคนอื่นใหญ่ใจมากกว่าคนอื่นมัง่งคั่งมากกว่าคนอื่นขยันสร้างผลลัพธ์มากกว่าคนอื่นเพื่อช่วยเหลือผู้คนไนโลก เราไม่ได้เอาเงินไปช่วยคนค่ะแต่เราเอาปัญญาไปช่วยคนในวันที่เราตายไปคนเหล่านั้นต้องอยู่ได้เพราะสิ่งที่เราถ่ายทอดไปมันเป็นคัมภีร์เดียวกันยินดีรับภารกิจนักที่นี้หรือเปล่าครูก็เฮ้ยเอาจริงรอดแล้วนะแล้วครูก็เหลือเฟือมากจนครูเองไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาไล์สดให้กับพวกเราทุกคนเราสังเกตไหมว่าครูทำา21วันฟรีไม่รู้กี่คร้แล้วนะเพราะอะไร เพราะครูรู้ว่ามันมั่งคั่งเหลือเฟือสําหรับครูอะในขณะที่คนอื่นเขาขายคอร์สกันแต่ครูติตามาให้ฟรีแล้วเนื้อหามหาเทพทั้งนั้นเลยทําไมครูอยากช่วยงานจักรวาลมากกว่าที่อยากโกยเงินเข้าตัวเองอะค่ะครูมีอาชีพดีๆที่จะช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วค่ะครูไม่จำเป็นที่จะต้องมาเปิดคอร์สเพื่อเก็บเงินลูกศิษย์แต่ครูรู้ว่าทุกการจ่ายเงินของลูกศิษย์ลูกศิษย์จะตั้งใจเรียนค่ะแต่ครูแค่ครูอยากเปิดครูก็เปิดครูไม่อยากเปิดครูก็ไม่เปิด ถ้าครูรู้ว่าครูจะสอนคอสเนี้ยมหาเทพมากเลยนะคอแม่งต้องสุดยอดมากครูอยากเปิดครูก็เปิดครูไม่อยากเปิดครูก็ไม่เปิดเพราะครูไม่ได้ครูไม่ได้เปิดเพื่อเพื่อหาเงินนะคะเพราะครูกินใช้ไม่มีวันหมดอยู่แล้วค่ะทุกวันนี้ครูไม่ได้กินเป็นคนกินแบบไข่ปลาคาเวียนะครูชอบกินส้มตำปลาล้เออครูชอบมีชีวิตที่เป็นสัตว์สังคมค่ะหมายถึงว่า ชอบมีลูกลูกลูกศิษย์ที่น่ารักไปเที่ยวไหนด้วยกันทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรายินดีจะรับใช้จักรวาลค่ะคุณจะได้สมบัติสวรรค์อย่าไปมองที่ว่ากูอยากได้สมบัติสวรรค์กูเลยต้องช่วยคนไม่ใช่แต่จิตมันมาเพราะมันจะช่วยคนต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นที่สําคัญนะคะต้องฝันใหญ่นะไม่งั้นหนูจะใช้อาวุธวิเศษไม่ได้ถ้าหนูมัวฝันเล็กหนูจะมีอาวุธเหมือนไม้จิ้มฟันนะคะ แต่ถ้าหนูฝันใหญ่มองออกไปกว้างไกลมองออกไปกว้างไกลแบบนั้นอะ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนั่นคือขุนพลฟ้าที่รอเราอยู่อะ่ะทุกคนกําลังแค่ต้องการให้เราหันไปมองว่าฉันอยู่นี่พร้อมแล้วจะไปเป็นขุนพลด้วยกันแค่นั้นเองค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูรู้สึกและครูอยากจะแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยตื่นเถอะลูกจงเบิกบานจงเบ่งบานทั้งเบิกบานและเบ่งบานละ เพราะว่าหนูเป็นลูกครูทุกคนหนูคู่ควรมากเลยนะที่จะมาเปลี่ยนชีวิตเร็วๆเหมือนครูถ้าครูสร้างคนกะบ,บูชาได้ร่ํารวยแล้วมีชีวิตได้ยอดเยี่ยมเหมือนกับที่ครูเป็นพวกเราก็คู่ควรมันไม่มีข้อแม้มันไม่มีเงื่อนไขมันไม่มีเหตุผลที่พวกหนูจะพลิกชีวิตรวดเร็วและมั่งคั่งไม่ได้เพียงแต่ขอให้หนูไว้ใจครูและขอให้หนูไว้ใจตัวหนูเองว่าหนูคู่ควรอย่ามีเหตุผลด้านลบ อย่าเอาคำสั่งด้านลบมาปิดรหัสสวรรค์ของเราจรงป้อนคำสั่งสวรรค์และให้เขากินเฉพาะอาหารด้านดีทางอารมณ์เท่านั้นทําได้ไหมลูกทําได้ไหมมาเป็นขุนพลฟ้าไปด้วยกันทําได้ไหมยินดีรับผิดชอบภารกิจนี้ไหมยินดีจะไปด้วยกันกับครูไหมเพราะครูรู้ว่าฟ้าดินลมน้ำทุกอย่างคะ่ะ จักรวาลแห่งนี้พร้อมสนับสนุนครูที่จะเป็นคนระดับโลกเพื่อไปช่วยเหลือผู้คนทนไม่ได้ค่ะที่คนยัง,ยงขาดแคลนและยังมีชีวิตที่ยังไม่ดีเท่าที่ควรครูจะไม่เก็บความลับไว้แค่ครูคนเดียวค่ะครูจะส่งสารนี้ไปให้กับคนทั่วโลกครูจะมีลูกศิษย์มากมายที่มาช่วยงานครูในการช่วยเหลือผู้คนและครูจะมีลูกศิษย์ที่เป็น กัลยาลูกศิษย์ด้วยนะคะเป็นอภิชาติลูกศิษย์ด้วยที่หลักและศรัทธาไม่บิดเบืนอนคําสอนครูคะ่ะแต่เขาจะลงมือทําปฏิบัติจนเกิดความศรัทธาและส่งความศรัทธานะคะบ้านต่อบ้านแบบนี้เพื่อไปช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนจะปิติสุขแล้วก็เบ่งบานในหัวใจไปพร้อมกับครูถึงเวลาที่พวกหนูทุกคนต้องมีผลลัพธ์ใหญ่แล้วลูกครูขออวยพรให้ผลบุญที่ครูได้ช่วยเหลือผู้คนมามากมายนะคะส่งผลกับลูก